สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ ที่ Easy Car สาขาพหลโยธิน 73 ดอนเมืองนะคะ วันนี้เมย์จะพามาชมรถเก๋งรถราคาพิเศษนะคะ มากกว่า 20,000 บาทเลยนะคะ มีรถอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ สำหรับคันแรกนะคะก็จะเป็นเจ้ารถคันนี้นะคะ Mitsubishi Xpander นะคะ ปี 2020 ปกติราคาขายจะอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะ แต่วันนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ ลดทันที 20,000 บาทค่ะ เหลือ 549,000 บาท เลทผ่อนประมาณ 10,000 บาท เริ่มต้นเท่านั้นค่ะ มาชมคันที่ 2 กันเลยนะคะ คันนี้เลยค่ะ Toyota Altis นะคะ ปี 2017 นะคะ ราคาขายแรกนะคะจะอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นส่วนลด 20,000 บาท จะเหลืออยู่ที่ราคา 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นผ่อนก็ประมาณ 8,000 บาทค่ะ คันที่ 3 นะคะ เจ้าคันนี้เลยค่ะ Mazda 2 นะคะ ปี 2018 นะคะ สีขาว ราคาขายเริ่มต้นนะคะ 399,000 บาทนะคะ แต่โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ส่วนลดทันที 20,000 บาท อยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ เรทผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นพิเศษของ Easy Car นะคะ สามารถเข้ามาเลือกมาชมรถได้ที่ Easy Car สาขาพหลโยธิน 73 ดอนเมืองนะคะ หรือลูกค้าสามารถฝากเบอร์โทรไว้ในเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ